อืม เป็นแฮม แฮมดิบ กับชีสนะนะ เป็นไงคะ ออกไง
อร่อย
อันนี้เป็นหีบห่อมัน cream cheese wrap with uncooked ham ไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตอะไรสักอย่าง เป็นไงคะ
อืม
รีวิวอาหารเช้านะตอนเนี้ย
อันนี้ก็ดี
ดี
มีกลิ่นพริกไทยมีพริกไทยเยอะๆสำหรับคนที่ชอบพริกไทยกินได้แล้วก็หมูแน่น
อืมอืม อืม อาหารเช้าของผมนะครับ โดรายากิ โอ้โห ขนมที่โดราเอมอนชอบเลยนะ ไส้เหมือนถั่วแดงกับครีม ครับ โดรายากิ ร้านลอสัน ไส้ถั่วแดงกับครีมคัสตาร์ด มาริโอ อืม
ต้องต้มแบบนี้ใช่ปะ
เออใช่ โอเด้งเขาเรียกโอเด้ง
เขาย่างหมึก
เออ น่ากินนะ
มีหอยด้วย
อืม
ไม้เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะเดิมหลบเขาหน่อย อย่าขวางทางเขา
ไม้ละสองพันสี่
หืม
ไม้ละสองพันสี่ก็ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้ม
อะไรอ่ะ สี่ร้อยกว่าบาท อะไรอ่ะ
หมึก
หมึกเหรอ No credit card นี่เป็นอูนิ
ให้กินเทน้ำเกลือ
สองพันแปด อืม แร่ให้ด้วย เหมือนจะแพงกว่าไอ้ตลาดที่
อืมแต่มันปิด
ที่เกียวโต อืม คิงแคปเล็กสามพันแปด สามพันแปด อืม ย่าง
ถูกเป็นกล่องข้างในยิ่งถูก กล่องเบลเลอร์ให้แค่ห้าร้อยเจ็ดร้อย
อืมโหดูดิ
เนี่ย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 ดูในจานเขาเนี่ย
ไส้ ไส้เน้นๆเลยเออ
ใช่ค่ะเล็กกว่าอันนั้นใหญ่กว่า
อืม ถูกใจเขาล่ะ อืม โอเค
ดูดูดู
เออ อ่าดึงออกดึงออกค่อยๆอืม อืม ขาปูยักษ์นะครับ
อืม
ออกเค็ม <laughs> เค็มแต่ดีที่ว่ามันปูมันหวานหน่อย อืม ก็ที่ ตลาดคุโรมง อะ
ล็อบสเตอร์
อืม
นี่ เอาคำใหญ่ๆฟันไหม
อืม ปูอยู่แล้ว <laughs> อยู่แล้ว
กุ้งอร่อยกว่าปู แล้วเขาใส่ชีสแล้วมันมีความเปรี้ยวๆอะไรมาไม่รู้
ฮะ
มันจะมีเปรี้ยวบะแล่มมาหน่อยนิดนึง
เหรอก็เหมือนบีบมะนาวอ่ะปกติ
อาจจะใช่
เลมอนป่ะไม่รู้ปกติก็จะชอบ
แล้วก็ใส่กับชีสหอมชีสมากเขา burn ข้างหน้ามา
อืมอืม
แล้วก็เนื้อกุ้งหวานอยู่แล้ว ปูมันแบบ
แต่ว่าปูมันอาจจะต้องย่างชีสอะไรไอ้นี่มันมีกลิ่นชีส มันมันไม่เห็นหรอกเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นหมดกล้องถ่ายหน้าคน ล็อบสเตอร์นะครับ ย่าง burn ชีส อร่อยกว่าปูนะ มันชีสเลยหอมด้วย
เพราะว่าแต่ละรัฐที่มันน้อย
อืม
ไม่เห็นเมล็ดพันธุ์เลยอะ เคยได้ยินแต่
แล้วขอดเกล็ดปลาอยู่ข้างใน
อืม โกเบบีฟ โอ้โห
โอ้ยใหญ่มาก
แพ็คแม่งโคตรดีอ่ะ เออ
เนี่ยอันเมื่อวานมันคะอันเนี้ยลูกนึงแล้วก็ อีกสิบลูกอ่ะจะเป็น
อันนี้ก็แบ่งขายได้เหรอ
ใช่อันละ อันเท่ากันนี่สี่เก้าแปด แต่ว่าลูกใหญ่กว่า
เออ ก็แบ่งขายเหรออืม อันนี้ ประมาณเดี๋ยวสามพันสามร้อยก็ประมาณหกร้อยกว่าเจ็ดร้อยบาทเนี่ยเจ็ดร้อยบาทเนี่ย โคตรดีอ่ะอันเนี้ย
เออ
อันนี้แปดร้อยกว่าก็ไม่ถึงสองร้อยบาทเดี๋ยวไม่ไม่ถึงสองร้อยบาท
ถูกอย่างเงี้ย
ไม่มัน
กลับครั้งหน้ามาเช่าโรงแรมแถวๆนี้นะ จะได้หาซื้อกินง่าย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะกลับใช่ไหม เราหิ้วกลับได้ไหมเนี่ย
วันนี้ที่ พันเก้าแปดสิบ
เออประมาณสี่ร้อยกว่าบาท สี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยบาทโอ้โหแม่งก็ถูกกันเนี่ยพันสามร้อยประมาณสักสามร้อยบาทเดี๋ยวดิ
มีไข่ด้วยอูนี่สองอันมีกุ้งใส่พริกเลย
แต่ เดี๋ยวเอากลับไปกินโรงแรมแล้วป่ะเนี่ย แต่ว่ายังไม่กลับโรงแรมอ่ะ
เนี่ยมีไข่อันนี้ด้วย
เออ อะไรอ่ะ สามร้อยกว่าบาทอันเนี้ย
ดูสิ
สามร้อยกว่าบาทเองอ่ะ โคตรถูกอ่ะ ดูแซลมอนเธอ แซลมอนเธออ่ะ อันเนี้ยสองร้อยกว่าบาทเนี่ย แต่แซลมอนก็ราคาไม่เห็นเท่าไหร่
มันดูสดกว่า
แต่ว้าวเนี่ยคือว้าวพวกเนี้ย คือว้าวเลย
ดูหนัง
เออ
อันนั้นมีแต่ซ้ำๆสงสารคนที่นู่นคนที่นี่ให้กินดีกว่า เนี่ยทาโกยากิฉันนะ
อืม
หกลูก
ทำไมอันนี้มีห้าลูก อันนี้หกลูก อันนี้ห้าลูก เอ๊ะอันนี้นับผิดป่ะเนี่ย อันนี้มีห้าลูก มันเขียนว่าหก
อืม
มี error อ่า
อันนี้มัทฉะลาเต้สตรอเบอรี่นะคะ
อืม
ของร้านนี้
อ่า โอเค อืม อืม โอเคป่ะ
อร่อย
อืม
อร่อยมันหอมสตรอหอมมัทฉะแล้วก็สตรอเบอรี่ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานอยู่แล้ว
อืม
อร่อย
โอเค
ไอ้นี้เนี่ยนะ ใส่ชุดมัสคอต
<laughs> ดั้มอยู่ในนี้ เนี่ยกันดั้มอันเนี้ย
เออ
บันไดอ่ะ เนี่ยตัวอย่างเงี้ยคือหุ่นหุ่นกันดั้มนี่กันดั้มหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
เลือกได้เลยอันเนี้ย
เออ
เนี่ยวันพัน วันพัน
กี่บาทอ่ะตัวเนี้ย
สี่พันเก้า
วันพีซเหรอ
อ่ะเออวันพีซ
เออ
พูดผิด <laughs> วันพีซเป็นวันพัน
เธอบอกว่าวันพันฉันก็หาฉันนึกว่าตัวนี้ชื่อวันพัน
อืม
ตัวนี้เท่อะ
นี่เซรามูนก็มี
ตัวนี้กี่บาท
ไปได้ยังเนี่ย มันต้องมันต้องได้ มันต้องเอาที่แค่หูของเรามาด้วย
อืม
อันนี้เท่นะ
ไอ้นี่ก็เพื่อนมันไง
อ๋อแค่ของแบมมาใช่ปะ
อืม
มันมีอันเล็กให้แบมไหม
เดี๋ยวลองดู
เนี่ยอืมมันน่าจะรู้จักทุกตัวเหมือนที่มันคุยกับพี่อ่ะ
ステップさん、作成したパーツをジョイントパーツで組み合わせます。
อ้างว่าซื้อให้ลูกนะครับ แต่ตัวเองอยากได้ อ้างว่าซื้อให้ลูก เนี่ย คนเราอะอืม
อุ้ยอันนี้เท่ป๊าป๊า นี่นี่นี่ เหมือนมันเล่นดนตรีอ่ะ
อืม เข็มขัดแปลงร่างนะครับ ฮิบิกิ ห้าร้อยเก้าสิบประมาณร้อยกว่าบาท
แค่อะ เหมือนไอ้นั่นเลยนุชนุชไล่จีพักดีใส่
ก็สวยอยู่นะ
อืมแปลกๆดี นี่สีดำ เพราะว่าต้องเอาใหญ่
สีเนี้ยสวยกว่า กว่าบาทเก้าร้อยเก้าสิบสองร้อยสี่สิบ ไม่ถึงอยู่ดี สองร้อยสามสิบสองร้อยยี่สิบมามั้ง
เอา
แต่มันก็คือเสื้อธรรมดา
เอาไว้แบบวันไหนอยากใส่ แต่งตัวสบายๆอ่ะ
일본 여행 선물 등을 구입하실 때 꼭 이용해 보세요. 외국 거주 고객님을 위한 특별한 서비스를 소개합니다.
สีขาว
외국 거주 고객님이 오천오백 엔 이상 구매하신 경우
มีแต่ไซส์ S
M มันเนี้ย M สีน้ำเงินเนี่ยสวย M สีน้ำเงินสีน้ำเงินก็สวยดี อืม
ป๊าป๊าว่าอันไหนสวย
เอ้ามันก็ต้องเหมือนหุ่นป่ะ ไม่งั้นถ้าเธอจะใส่กับ
นู่นป๊าป๊าตรงมุมนู้นอ่ะ
นะ ตัวผู้เขาเฝ้าเมียเขาเปล่า
น่าจะใช่
อืมไอตัวนี้ตัวเมีย
เมียกกไข่อยู่
อืม ที่รัก อาหารมาละหันมาละ
ไฮ เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูน้องเดิน
ดูดิ มันเดินอ้วนอย่างไง อุ้ย ตัวเบลเลอร์ ฉลามวาฬ ไม่ดุ
ปลาฉลามตัวเล็กไปเลย
เออ
Y mira, trae sus rémoras. ¡Un tiburón! No, no lo puedo creer, Leo. ¿Tú habías visto esto? Sí, ese es un tiburón. El de allá. Sí, amor, es un tiburón. Qué bonito.
ตัวใหญ่มาก
תראה אותה.
มองอะไรเหรอคะหนู
ฟังเจแบ็คพูด
ไม่ใช่อันเนี้ย มันมองอะไรเราอะ ดูดิ มันมองทำอะไรวะไอ้สองคนนี้ อืม
มันจะขึ้นตรงนี้ไหม
เพื่อนมันมาละ เพื่อนมันมาละ มาแย่กัน เอ้า
Tô esperando a mesma coisa, não tem um peixe.
Nossa, mas esse aqui tem uma lacraiazona nessa.
É um a gente
<laughs>
หันหน้าไปหาลุง หันไปนู่นพี่ดู หันไปนู่น เออไปแล้ว
ระวังมันเกาะหน้านะคะหนู นี่แมงกะพรุนกล่องว่าไม่รู้นะ
That's what it said? Yeah. That's what the A I overview says here. That's crazy. What the heck?
小爽的停车场啊，那咱现在去啊。
走吧。
嗯。我拿那个。
嗯，大磊，你老不。